เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ จึงแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันอังคารที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 13:49 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนทหารการสัตว์ กรมการสัตว์ทหารบก อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ทอดพระเนตรโครงการเกษตรรวมใจอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งได้ดำเนินการเพื่อเป็นคลังอาหารสำหรับโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ ตลอดจนเป็นศูนย์ฝึกอบรม ชุดปฏิบัติการของทหารขนาดเล็ก ให้มีความรู้ด้านการเกษตรขั้นพื้นฐาน เพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนในการพัฒนาท้องถิ่น และใช้ประกอบอาชีพ เมื่อปลดเป็นทหารกองหนุน และเป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องการฝึกวิชาชีพเกษตรแก่ผู้ที่สนใจ ในปีที่ผ่านมามีหน่วยงานต่างๆ และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้การสนับสนุน อาทิกรมพัฒนาที่ดินเข้ามาช่วยปรับโครงสร้างและบำรุงดิน เพิ่มอินทรีย์วัตถุ ส่งผลให้ได้ผลผลิตข้าวมากขึ้น จากเดิม 35 ถังต่อไร่ เพิ่มเป็น 50 ถังต่อไร่ กรมชลประทานเข้ามาช่วยผันน้ำและวางระบบการกักเก็บน้ำเพื่อช่วยจ่ายน้ำไปยังพื้นที่การเกษตรได้อย่างเพียงพอ ทั้งยังมีการเลี้ยงปลานิลและปลาดุกรวม 11 บ่อสำหรับใช้ในกิจการของโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าและจำหน่ายเป็นสวัสดิการ ในโอกาสนี้ทรงให้อาหารปลาในบ่อเลี้ยงปลาด้วย ส่วนศูนย์วิจัยข้าวในการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมาได้เพิ่มพื้นที่ดำเนินการปลูกข้าว 10 ไร่ เพื่อผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์มอบให้แก่กลุ่มเกษตรกรในพื้นที่และศูนย์ข้าวชุมชนพร้อมทั้งถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรที่ดีและเหมาะสมกับแต่ละพื้นที่ด้วย นอกจากนี้มีกรมส่งเสริมการเกษตรเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมการขยายพันธุ์กล้วยและไม้ผล การกำจัดศัตรูพืชโดยชีววิธี และส่งเสริมการเลี้ยงชันโรง เพื่อแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ อาทิสบู่แชมพู และกรมวิชาการเกษตร และคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จะทำโครงการต้นแบบใช้นกแสกควบคุมหนูศัตรูพืชในนาข้าว ซึ่งประสบผลสำเร็จในพื้นที่โครงการเป็นอย่างดี และจะขยายผลไปยังเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดอื่น อาทิ ลพบุรี ชัยนาท นครปฐม และสมุทรสงคราม โอกาสนี้ทอดพระเนตรการดำเนินงานในส่วนของโรงเรียน ซึ่งนำระบบสมาร์ทฟาร์มที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในกระบวนการผลิตและการเพาะปลูก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการผลิตทางการเกษตร และการลดการใช้แรงงาน เน้นประยุกต์ใช้ระบบอัตโนมัติ โดยใช้แนวคิดการบริหารผลผลิตทางการเกษตรที่สมบูรณ์ที่แบ่งเป็น 3 ขั้นตอน โดยระบบสมาร์ทฟาร์มเป็นขั้นกลางทาง หรือขั้นการผลิตและรวบรวมผลผลิต ดำเนินการได้ 2 รูปแบบ คือการทำเกษตรกลางแจ้ง โดยใช้ระบบการให้น้ำแบบอัตโนมัติ อาศัยพลังงานจากแสงอาทิตย์ทดแทนพลังงานไฟฟ้า และการเกษตรในร่ม เป็นการปลูกพืชในโรงเรือนกลางมุ้ง โดยให้น้ำแบบอัตโนมัติ มีระบบการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นภายในโรงเรือน จากนั้นทอดพระเนตรโครงการเลี้ยงสัตว์ปีกและสัตว์เคี้ยวเอื้อง ซึ่งในปีที่ผ่านมาได้เพิ่มกิจกรรมการเลี้ยงไก่ไข่แบบปล่อยตามธรรมชาติ ให้มีอิสระเพื่อผลิตไก่ไข่อารมณ์ดี สนองพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยสามารถผลิตลูกไก่ได้ 1,600 ตัว แจกจ่ายให้เกษตรกรแล้ว 300 ตัว ส่วนเป็ดเทศผลิตลูกเป็ดได้ 4,600 ตัว แจกจ่ายให้เกษตรกรแล้ว 500 ตัว และเลี้ยงแพะพันธุ์แบล็กเบงกอลซึ่งเป็นแพะพันธุ์เนื้อสำหรับบริโภค และแจกจ่ายให้กับเกษตรกร รวมถึงเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับเกษตรกรด้วย ต่อจากนั้นทรงเปิดป้ายอาคาร โรงงานบีบเย็นน้ำมันพืชเกษตรรวมใจต้นแบบ ซึ่งได้ทำการปรับปรุงอาคารสำนักงานของโครงการหลังเดิม เพื่อเป็นโรงงานต้นแบบในการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร อาทิ โรงงานบีบน้ำมันจากข้าว การแปรรูปมะพร้าวและมะรุม เป็นผลิตภัณฑ์ 3 กลุ่ม ได้แก่กลุ่มผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ กลุ่มผลิตภัณฑ์เพื่อความงาม และกลุ่มผลิตภัณฑ์เพื่อพลังงาน เวลา 17:40 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอรัศดากรพิพัฒน์ในพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานคร ทรงเปิดนิทรรศการงามสมบรมราชินีนาถและนิทรรศการเครื่องโขน ซึ่งพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 นิทรรศการเครื่องโขนเล่าเรื่องราวความเป็นมาของเครื่องโขนในอดีต ซึ่งเป็นศิลปะการแสดงขั้นสูงอันรุ่งโรจน์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจึงตั้งพระราชหฤทัยทำนุบำรุงให้เป็นมหรสพประจำชาติอีกครั้ง โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถรวบรวมผู้เชี่ยวชาญศึกษาค้นคว้าจัดสร้างเครื่องโขนขึ้นใหม่และจัดการแสดงโขนพระราชทานต่อเนื่องทุกปีจนได้รับความนิยมจากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นิทรรศการเครื่องโขนจะเปิดให้เข้าชมจนถึงเดือนพฤษภาคม 2560 สำหรับนิทรรศการงามสมบรมราชินีนาถได้เชิญฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถกว่า 30 องค์ ออกแบบตัดเย็บโดยนายปีแอร์เบลแมงนักออกแบบชาวฝรั่งเศส ผู้ดูแลการตัดเย็บฉลองพระองค์ในช่วงปี 2503 ถึง 2525 พร้อมผลงานการปักฉลองพระองค์ของสถาบันเลอชาร์ต โดยมีพระราชประสงค์ที่จะทรงฉลองพระองค์แบบสากลให้ถูกต้องตามธรรมเนียมตะวันตกในโอกาสโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกาและประเทศในทวีปยุโรปอย่างเป็นทางการ ทั้งยังใช้ผ้าไทยตัดเย็บ อันแสดงถึงพระอัจฉริยภาพในการเผยแพร่ความงดงามของผ้าไทยให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก โดยทรงได้รับการยกย่องจากคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญการออกแบบเครื่องแต่งกายจากนานาประเทศ ให้ทรงเป็นหนึ่งใน10สุภาพสตรีที่แต่งกายงดงามที่สุดในโลก ประจำปี 2503 2504 2506 และ 2507 ต่อมาในปี 2508 หอเกียรติยศแห่งนครนิวยอร์กได้จารึกพระนามาภิไธยในฐานะทรงเป็นหนึ่งใน 12 สุภาพสตรีที่แต่งกายงดงามที่สุดในโลก นิทรรศการงามสมบรมราชินีนาถจะเปิดให้เข้าชมจนถึงเดือนมิถุนายน 2561 คณะบุคคลต่างๆและประชาชนทั่วไปเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดี ที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังวันนี้ตลอดทั้งวันมีคณะบุคคลต่างๆและประชาชนทั่วไปทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอพระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ว อาทิกองพันทหารช่างที่112กรมทหารช่างที่1รักษาพระองค์จังหวัดราชบุรี สำนักวิชาบริหารรัฐกิจมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ กลุ่มโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมากลุ่มที่5พลตำรวจตรีกฤษฐาพร ยี่สาครผู้บังคับการตำรวจน้ำพร้อมข้าราชการกองบังคับการตำรวจน้ำศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรุ่น 7 ราชสกุลเกษมสันต์บริษัทเอเชียกรีนเอเนอร์จีจำกัดมหาชน โรงเรียนอนุบาลสุภมงคล คณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกรมสามัญศึกษาจำกัด สมาคมกีฬาปีนหน้าผาแห่งประเทศไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิพงศ์กิตติธเนศวรประธานคณะนักศึกษาหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงสถาบันวิทยาการตลาดทุนหรือวตท.รุ่นที่ 22 พร้อมคณะนักศึกษาวตท.รุ่นที่ 22 ครูฝึกโรงเรียนรักษาดินแดนพร้อมนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า พลตรีสุรศรี ครุฑเวโชเจ้ากรมสารบรรณทหารบกพร้อมคณะข้าราชการทหาร โรงเรียนสันติวันจังหวัดนนทบุรี ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดปทุมธานี ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรี โรงเรียนวัดขวิดอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และโรงเรียนศรีประจันเมธีประมุขอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดสมุทรสงครามร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดสมุทรสงครามจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ วันนี้เวลา 14 นาฬิกาที่วัดกลางเหนืออำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนางสาวจิตราพรหมชุติมาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 จัดโดยจังหวัดสมุทรสงครามร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดสมุทรสงครามมีคณะสงฆ์จาก 110 วัดในจังหวัดสมุทรสงครามกว่า 300 รูปร่วมเจริญพระพุทธมนต์ มีนายอัมพลอังภากรกุลรองผู้ราชการจังหวัดสมุทรสงครามหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามจำนวนมากเข้าร่วมพิธีเพื่อแสดงความจงรักภักดีขอทั้งสองพระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์เป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์อีกทั้งเป็นการสร้างความสามัคคีให้เกิดความสงบสุขร่มเย็นและสันติสุขกับประเทศไทย หน่วยงานและจังหวัดต่างๆจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ วานนี้พลตรียุทธนินบุญนาคเลขานุการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นประธานในกิจกรรมปลูกป่าปล่อยปลาเฉลิมพระเกียรติ 70 ปีครองราชย์และ 84 ปีมหาราชินีณบริเวณริมฝั่งลำห้วยนางแลในสถานที่ท่องเที่ยวผาลาดรอยวัวบ้านนางแลในหมู่ 7 ตำบลนางแลในอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงราย โดยมีนายประจนปรัชกุลรองผู้ราชการจังหวัดเชียงรายให้การต้อนรับ เลขานุการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมกล่าวว่ากิจกรรมดังกล่าวทางสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมร่วมกับโครงการสถานีวิทยุสีขาวเทิดไท้องค์ราชาเครือข่ายสื่อมวลชนท้องถิ่นที่ดูแลพื้นที่คือเทศบาลตำบลนางแลจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 ด้วยเห็นถึงความสำคัญของการดูแลรักษาสภาพแวดล้อมโดยเฉพาะป่าไม้ และกล่าวเพิ่มเติมว่าจากการรับทราบข้อมูลพื้นที่แห่งนี้มีหน่วยงานองค์กรและพลังมวลชนต่างๆที่มีความสามัคคีร่วมกันทำกิจกรรมกันเป็นอย่างดี ดังนั้นก็จะถือเป็นโอกาสนำไปเป็นตัวอย่างขยายไปสู่การดำเนินการในพื้นที่อื่นๆต่อไป นายปิยพจน์ รุธีระโก ผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคภาค 2 ภาคกลาง จังหวัดชลบุรี เป็นประธานในพิธีส่งมอบฝายชะลอน้ำ กั้นคลองเสียสวย ตามโครงการ PEA รักน้ำสร้างฝาย ถวายแม่ของแผ่นดิน ประจำปี 2559 ให้กับตำบลวังตะเคียน จังหวัดตราด โครงการดังกล่าวการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 โดยจัดสร้างภายใต้แนวคิดประชารัฐ มีทั้งหน่วยงานภาครัฐ ทหาร ประชาชน ร่วมกันดำเนินการก่อสร้างฝายทั้งสิ้น 84 ฝายทั่วประเทศ ซึ่งในจังหวัดตราดดำเนินการสร้างฝายในลักษณะนี้ 12 แห่ง วันนี้บริเวณบ้านฝ่ายท่า ตำบลกระโสม อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา พันเอกอภิสุข พันธุวงศ์ หัวหน้ากองกิจการพลเรือน มณฑลทหารบกที่ 45 เป็นประธานเปิดโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าชายเลน 840,000 กล้าเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทหารผ่านศึกจังหวัดพังงาและจิตอาสากว่า 300 คน ร่วมกันปลูกพันธุ์กล้าไม้โกงกางใบใหญ่จำนวน 7,110 กล้า บนเนื้อที่ 10 ไร่ เป็นการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมป่าชายเลนให้มีความอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น วันนี้ณศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมจังหวัดเพชรบุรี นายสนิทขาวสะอาด ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงานนิทรรศการ ทัศนศิลป์ ท้องถิ่นเมืองเพชร เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 เป็นการรวมพลังของเหล่าศิลปินและเยาวชน ภายในจังหวัดเพชรบุรีจำนวน 73 คน ที่ได้สร้างสรรค์ผลงานทางศิลปะมาร่วมจัดแสดงนิทรรศการจำนวน 84 ผลงาน เพื่อแสดงความจงรักภักดี นอกจากนี้ยังมีการถ่ายทอดความรู้ในเรื่องงานปูนปั้น การเขียนภาพลายเส้น การเขียนภาพสีน้ำ การถ่ายภาพ และการแสดงละครชาตรี โดยงานดังกล่าวจะจัดไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2559 วันนี้ที่แดนขังหญิงเรือนจำกลางจังหวัดสุรินทร์มีการจัดโครงการเยี่ยมญาติใกล้ชิดครอบครัวสัมพันธ์เฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 โดยจัดระหว่างวันที่ 2-5 สิงหาคม 2559 เพื่อเป็นการตอบแทนที่ผู้ต้องขังมีความประพฤติดีอยู่ในระเบียบวินัยของเรือนจำได้รับการเยี่ยมอย่างใกล้ชิดจากญาติในลักษณะการเยี่ยมแบบถึงตัวไม่มีสิ่งกีดขวางมีโอกาสได้พบปะสนทนาและรับประทานอาหารร่วมกันอันเป็นการสร้างความอบอุ่นและความเข้าใจอันดีในครอบครัวและคลายความกังวลใจที่มีต่อกัน ปัจจุบันเรือนจำกลางสุรินทร์มีนักโทษจำนวน 1,585 คนซึ่งทางเรือนจำมีมาตรการเข้มในการป้องกันสิ่งที่ผิดกฎหมายเข้าไปในเรือนจำมีการตรวจปัสสาวะผู้ต้องขังทุกคนแต่ไม่ปรากฏว่าปัสสาวะเป็นสีม่วงแต่อย่างใด ทั้งนี้จะจัดให้มีการจู่โจมตรวจเข้มเพื่อเฝ้าระวังการกระทำผิดกฎหมายและยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง วันนี้นายอนุกูล ตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์เฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 28 กรกฎาคม 2559 ซึ่งได้รับความร่วมมือจากทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงสาธารณสุขวัดบางตลาดองค์การบริหารส่วนตำบลบางตลาดส่วนราชการและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องในอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราจัดขึ้นณวัดบางตลาดตำบลบางตลาดอำเภอคลองเขื่อนระหว่างวันที่ 2-3 สิงหาคม 2559 โดยจัดในรูปแบบบูรณาการงานวิชาการเกษตรทุกสาขาทางด้านพืชปศุสัตว์ประมงพัฒนาที่ดินชลประทานบัญชีสหกรณ์สหกรณ์การเกษตรกฎหมายที่ดิน โดยอาศัยเครื่องมืออุปกรณ์เข้าช่วยในการปฏิบัติงานให้บริการเกษตรกรณจุดเดียวเป็นการกระตุ้นเกษตรกรให้เกิดการตื่นตัวและยอมรับนวัตกรรมใหม่ๆตามความต้องการและเหมาะสมในแต่ละพื้นที่ วันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนายอนุสรณ์แก้วกังวานผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 28 กรกฎาคม 2559 เพื่อให้เกษตรกรที่มีปัญหาด้านการเกษตรในพื้นที่ห่างไกลสามารถเข้าถึงการบริการทางวิชาการและได้รับการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรแบบครบวงจรในคราวเดียวกัน โดยได้รับความร่วมมือจากทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำท้องถิ่นและภาคเอกชนในอำเภอจังหาร วานนี้ที่หอห้องประชุมอำเภอพานทองอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนายชาญชัยเอี่ยมเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในโอกาสเจริญพระชนมายุ 64 พรรษา 28 กรกฎาคม 2559 เพื่อให้บริการเกษตรกรในการแก้ไขปัญหาทางด้านผลผลิตทางการเกษตรโดยมีคลินิกต่างๆอาทิคลินิกดินพืชประมงและคลินิกปศุสัตว์ นอกจากนี้มีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนรัฐวิสาหกิจร่วมออกหน่วยไปให้บริการด้านต่างๆแก่เกษตรกรและประชาชนในพื้นที่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วย เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 พสกนิกรทุกหมู่เหล่าล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณคู่พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเป็นประโยชน์ต่ออาณาประชาราษฎร์อย่างอเนกอนันต์
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงตรากตรำลำบากเหน็ดเหนื่อย เพื่อที่จะ ตามเสด็จออกไปเยี่ยมเยียนราษฎรทั่วทุกภูมิภาคของประเทศของเราก็ทรงเน้นเฉพาะพื้นที่ที่มีความยากลำบาก พื้นที่ที่ห่างไกลทุรกันดารแล้วก็ ในหมู่บ้านตำบลที่ประชาชนมีความยากจนข้นแค้นแล้วก็ทรงเน้นเรื่องของการ ส่งเสริมอาชีพ ของพี่น้องประชาชนเป็นการพระราชทานความช่วยเหลือที่ตรงกับคน ตรงกับราษฎร ตรงกับประสบนิกรของพระองค์ท่าน แล้วผมเชื่อว่า ครอบครัวเหล่านี้เป็นหมื่นเป็นแสนครอบครัวเนี่ย มีความสุขสบายขึ้น จากน้ำพระราชฤทัยของพระองค์ท่าน
ช่วงนี้ขอเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวมรวมถึงประเทศชาติต่อไป
การทำงานให้สำเร็จ ขึ้นอยู่กับความสามารถสองอย่างเป็นสำคัญ คือสามารถในการใช้วิชาความรู้อย่างหนึ่ง สามารถในการประสานสัมพันธ์กับผู้อื่นอีกอย่างหนึ่ง ทั้งสองประการนี้ ต้องดำเนินคู่กันไป และจำเป็นต้องกระทำด้วยความสุจริตกาย สุจริตใจ ด้วยความคิดความเห็นที่เป็นอิสระปราศจากอคติ และด้วยความถูกต้องตามเหตุตามผลด้วย จึงจะช่วยให้งานบรรลุจุดหมาย และประโยชน์ที่พึงประสงค์โดยครบถ้วนแท้จริง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พิมทากร สวัสดีค่ะ